สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อสายเดี่ยวอีกตัวหนึ่งค่ะ ระบายตรงชายเนาะ รู้สึกว่า สาวๆเขาจะใส่เสื้อแบบนี้ค่อนข้างฮิตกันค่ะ ค่อนข้างฮิตกัน เหมือนว่าลายถักแบบนี้เนาะ แล้วก็มีระบายอย่างเงี้ยค่ะ เอามาทำเสื้อแล้วก็ได้เสื้อสวยๆแบบสาวๆเขาใส่แบบน่ารักนะคะ บุภาว่าน่ารักเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ทีนี้บุภาก็จะถักไว้ใช้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสายเดี่ยวมันของเขาไหม อาจจะเป็นแบบอื่นค่ะ แต่ว่าให้มีระบายเหมือนของเขาเนี่ยค่ะ มีระบายตรงชายเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้ เสื้อตัวนี้มันจะใช้ทั้งหมด8ดอกนะคะ ทั้งหมด8ดอกเนาะ แต่เดี๋ยวบุภาจะมาขึ้นลายสักครึ่งลายให้ดูค่ะ ครึ่งลายเนาะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยค่ะ ตรงที่ต่อกันเนี่ยค่ะ เขาใช้เย็บเอาเนาะ เขาใช้เย็บเอา เอาเข็มเนี่ย เอาเข็มมาร้อยคือถักทีละดอกไว้ค่ะ แล้วก็มาร้อยดอกแต่ของบุภาจะไม่ทำแบบนั้น บุภาจะใช้แบบทำโซ่เล็กๆ3โซ่ค่ะ ไว้ต่อ เวลารีดออกมามันจะสวย บุภาเคยร้อยค่ะ แต่ว่ามันไม่สวย อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ว่าถ้าคนใจเย็นก็อาจจะร้อยสวยค่ะ ก็คือถักขอบออกมาเนาะ ส่วนตัวระบายมันเนี่ยค่ะ ตรงระบายตรงนี้นะ ก็ถักโซ่ออกมา ถักโซ่รอบออกมาค่ะ เพื่อที่เราจะมาผูกระบายเนาะ ผูกระบาย ตรงระบายนี่ก็จะเปลืองเสื้อตัวนี้มันจะเปลืองตรงระบายนี่นะคะ เปลืองไหมเนาะ มันจะเปลืองไหมอยู่นะคะ ตัวนี้เราก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ อันนี้คือตัวที่เราใช้อันนี้ก็ได้นะคะ ไว้สำหรับพันได้ที่จะทำระบายค่ะ พันระบายนะ ทบกลับไปกลับมาเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย นี่นะคะ ถ้าเกิดใครมีเก่าๆอยู่นะ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ เราก็พันกลับไปกลับมาแล้วก็ตัด แล้วก็ไปผูกค่ะ ไปผูกเนาะ ใช้ตัวนี้ได้ค่ะ มันจะพอดีนะ บุภาว่ามันจะพอดีความยาวมันนะคะ พอดีเจออันนี้พอดี เดี๋ยวเราก็เอายางยืดออก แล้วก็เอามาใช้ได้ ทีนี้ ตัวนี้ ตัวที่ถักของบุภาด้วยบุภาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์20ค่ะ เบอร์20เนาะ ทีนี้มันถ้าตามแบบอะค่ะ มันจะได้เล็กเพราะเราใช้ไหมเบอร์20แต่ของตามแบบอะเขาน่าจะเป็นไหมที่เส้นใหญ่กว่าเบอร์20เนาะ ทีนี้บุภาใช้ไหมเนี่ยค่ะ ไหมซัมเมอร์ของวีนัสเบอร์20ถักมาดู ก็จะรอบมันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รอบ 9 รอบเลยนะคะ เพราะว่าบุภาลองวางดอกดูอะค่ะ ถ้าไม่งั้นมันจะเล็กไป 9 รอบอะมันจะได้อยู่ แต่ได้แบบไม่ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตัวไม่ได้ใหญ่มาก ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็นแบบพอดีตัวเลยเสื้อตัวนี้พอดีตัว นะคะ ทีนี้ ไปอันนี้รีดแล้วนะคะ รีดแล้วก็ไม่ได้ยืดเนาะ เพราะด้วยที่ถักมันจะฟิตๆอยู่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวบุภาจะมาสอนเริ่มแรกนะคะจนมาถึงรอบนี้นะอาจจะไม่ได้สอนครบตรงที่ต่อออกมานี่นะคะส่วนตัวขอบบุภาบอกไว้ก่อนนะอันนี้เก็บตัว x ค่ะ2รอบเก็บตัว x 2รอบเนาะ แล้วก็บุภาใช้3โซ่ค่ะ3โซ่ 3โซ่ถักเนี่ยค่ะ บอกขอบไว้ก่อนนะอาจจะไม่ถักไม่ได้ไปถึงตรงนั้น3โซ่นี้นะคะเว้น2ช่องเว้น2ช่องอันนี้ใช้3โซ่ค่ะเพื่อที่จะไปต่อกับอีกดอกหนึ่งค่ะมันจะดูที่บุภาดูนะมันจะรีดแล้วมันดูสวยกว่า <laughs> แต่ถ้าใครจะใช้เข็มร้อยก็ได้นะคะเข็มเย็บผ้าค่ะหัวใหญ่ เข็มใหญ่นะ ร้อยเชือกค่ะแต่ว่าบุภาเคยทำแล้วพอมันดึงไปดึงมามันล่น มันดึงอะไหมมันดึงแล้วมันไม่สวยค่ะไม่สวย นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นลายกันเนาะอันนี้ ไหมจะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์20นะคะนี่เบอร์20ของวีนัสเนาะเบอร์20ของวีนัส บุภาใช้เข็มเบอร์ 1.25 ค่ะ 1.25 mm 1.25 mm เนาะ ทีนี้ไหมของบุภาไม่น่าจะพอค่ะเพราะเหลืออยู่ประมาณม้วน หนึ่งกับอีกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวบุภามาขึ้นต้นให้ดูนะคะขึ้นต้นให้ดูเนาะ แต่จะถักประมาณครึ่งดอกนะคะประมาณครึ่งดอก อันนี้เราว่าเรากะดอกแรกนะคะว่าความกว้างยาวเนี่ยเราเท่าไหร่ ว่าเราจะเอาความกว้างของตัวเสื้อเท่าไหร่นะคะเพราะมันใช้ทั้งหมด8ดอกนะเสื้อตัวนี้ ใช้ทั้งหมด8ดอก บุภาใช้6โซ่นะคะ ใช้6โซ่ แล้วก็ทำหลักค่ะ ใช้3โซ่ขึ้นต้น3โซ่นะคะ3โซ่เป็น1หลักนะ แล้วก็ เว้น1โซ่ ขึ้นต้น4โซ่นะคะ4โซ่นะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งอันนี้เป็นได้1หลักแล้วนะคะ อันนี้เป็นหลักที่2ทั้งหมดในห่วงวงกลมนะคะ16หลักค่ะ16หลักเว้น1โซ่นะคะ ใช้16หลักค่ะ นี่นะคะ ถักวนไปเลยค่ะ เว้น1โซ่นะคะ เว้น1โซ่แล้วก็1หลัก พันหัวเข็ม1ครั้ง อันนี้บุภาเรียกว่าพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึง2จังหวะ อันนี้1จังหวะ2จังหวะนะคะ อันนี้ของบุภาเรียก ของบุภาเองนะ อยากเป็นสาวๆเนาะเป็นสาวๆจะได้ใส่เสื้ออันเนี้ย คือสีเหลืองในชอบสีมันสดดีค่ะสีเหลืองของวีนัสเนี่ยสีมันสวยดี ก็ต้องไปซื้อใหม่อีก มันตรงระบายนะคะมันจะเปลืองตรงระบายเนาะตรงระบาย ส่วนใหญ่บุพาจะซื้อใหม่ก็ซื้อเผื่อก็ประมาณใช้4ม้วนค่ะเวลาบุพาซื้อนะก็จะไม่ใช้3ม้วนเพราะบุพาตัวใหญ่ ก็เอามันมาเผื่อๆไว้หน่อย ม้วนที่4มันก็จะเหลือประมาณ ครึ่งม้วนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วแต่แบบเสื้อเนาะแล้วแต่แบบเสื้อแต่ตัวนี้มันจะไปเปลืองตรงระบายค่ะ ตรงระบาย ชายเสื้อตัวนี้มันจะไปเปลืองไหมตรงนั้นค่ะ ถ้าพูน้อยก็จะไม่สวยเนาะ ถ้าเราเอาน้อยเส้น ในแต่ละจุดที่เรามัดนะคะ อันนี้16หลักนะคะ16หลักนะบุพาถักไปก่อนเดี๋ยวค่อยนับ16หลักก็เว้น1โซ่ค่ะเว้น1โซ่ เดี๋ยวนับก่อนเนาะ2 4 6 8 10 12 14 16อุ๊ยพอดีเลย16แล้วก็1โซ่แล้วก็เกี่ยว รอบต่อไปนะคะรอบต่อไป ขึ้นต้นหลักมันนะก็คือ3โซ่ใช่ไหมคะ3โซ่บวกอีก3ก็เป็น6ตรงนี้เป็น6โซ่นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงตรงหว่างมันเลยนะคะลงตรงหว่างมันนะ หลักนะคะเว้น3โซ่ค่ะเว้น3โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้ง เว้น3โซ่แต่ละหลักนะคะ ของบุผามีแปลงแบบเขานิดนึงนะครับด้วยที่เราใช้ไหม บุผาใช้ไหม เส้นเล็กมันก็เลย ดอกมันไม่ได้เท่าของนางแบบเนาะ ดอกมันไม่ได้ของนางแบบเขาจะเส้นใหญ่ประมาณไหมพรมค่ะ ไหมประมาณไหมพรม ถักแป๊บเดียวได้อันนั้นนะถักแป๊บเดียวเสร็จวันเดียวเสร็จค่ะถ้าใช้ไหมเส้นใหญ่เนาะ ประมาณไหมอินโดค่ะของนางแบบนะไหมอะประมาณเส้นไหมอินโดมันจะเส้นใหญ่ค่ะ เส้นใหญ่ถักแป๊บเดียวเสร็จ ตอนนี้ไม่ได้สั่งไหมจาก Lazada ใช้ไหมของวีนัสอยู่ค่ะ ถักก็กว่าจะได้แต่ละตัวก็จะช้าอยู่ อันนี้เว้น3โซ่นะคะเว้น3โซ่ ถักวนไปค่ะ บุปผาถักธรรมดาไม่ได้ถักแน่นมือนะคะเพราะว่า <laughs> มือเจ็บ ถักเยอะเกินไป มือเจ็บ 1 2 3นะคะ รอบนี้ อีกรอบ เราเกี่ยวเข้ามานิดนึงนะคะเกี่ยวเข้ามานิดนึงนะ อันนี้1 2 3ใช้หลักคู่ค่ะหลักคู่ นี้ แล้วก็เว้น3โซ่ ลายนี้มันจะบางหน่อยค่ะมันจะไม่หนามาก3โซ่นะคะ จะห่างหน่อย3โซ่ ดอกหนึ่งใช้เวลาเยอะอยู่นะคะ มันได้ดอกไม่ใหญ่ค่ะบุปผาก็เลยเพิ่มมันเข้าไปนิดนึง เพิ่มแบบเข้าไปนิดนึง ถ้าเผื่อใครถักแล้วก็ใช้ไหมซัมเมอร์เหมือนของบุปผานะ อันนี้เบอร์20นะคะไหมซัมเมอร์เบอร์20นะมันจะใหญ่กว่าเบอร์16ค่ะ แต่ร้านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี เพราะราคาเขาขายเท่ากันเนาะแต่เราได้ไหมเส้นใหญ่กว่า ไหมเส้นใหญ่มันถักได้เร็วกว่านะคะถักได้ไวกว่า เพราะดอกมันจะใหญ่นะเวลาทำดอก ทำลายอย่างเงี้ยค่ะ มัน ทำให้ถักเสื้อเสร็จไว ถ้าจะไวสุดก็คือใช้2เส้น 2เส้นนะคะ2ม้วนน่ะ เอามาถัก คู่กัน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีแบบถักใหม่ๆค่ะ คือมีแบบมาเยอะแหละ แต่ว่ามันถักแล้วมัน ค่อนข้างตัวหนึ่งใช้เวลานานค่ะ ก็เลย ไม่ได้เอามาลงให้ได้เยอะ แล้วก็ไปถักเสื้อที่ค้างๆคาๆอยู่ให้มันเสร็จ <laughs> เดี๋ยวใส่ให้ดูค่ะ ก็จะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะที่ถักเสร็จแล้ว อันนั้นสลับสีลายสลับสี เอาเศษไหมไปทำก็เคลียร์เศษไหมไปได้เยอะอยู่ค่ะ ไม่งั้นเศษไหมเสียดาย นะคะ เราก็ถักวนไปนะรอบนี้ บุปผาไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ ก็ยังทำไม่เป็นนะตัดต่อคลิป คือบุปผา ไม่ได้หัดตัดต่อคลิปพูดง่ายๆ คือเวลาของบุปผาก็คือส่วนใหญ่ก็มาถัก คือถ้าเอา ทำตัวอย่างลายแล้วเอามาสอนใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าสอนเสร็จแล้วบุปผาก็ไป ปั่นให้มันเสร็จค่ะ ตัวที่เราเพื่อจะได้ใส่ <laughs> ก็เลยไม่มีเวลามานั่งทำต่อ บุปผาก็เอามา ลงคลิปง่ายๆแบบนี้ค่ะ รอบต่อไปนะคะ ก็ใช้3หลัก อันนี้3โซ่นะ รอบนี้เนี่ยค่ะ รอบนี้ที่บุปผาเพิ่มมา ใช้3หลัก เพราะอันนี้มันเป็นไหม ซัมเมอร์ เลยต้องใช้หลายรอบหน่อย ไม่งั้นดอกมันไม่ได้กันค่ะ อันนี้คือ3โซ่นะคะ 3หลัก3โซ่นะ บนรอบค่ะ ของนางแบบเขาใช้3หลัก แต่ของบุปผา อีกรอบถัดไปนะคะ บุปผาจะใช้4หลัก 3หลัก3โซ่นะคะ ใช้3โซ่นะ ถักวนรอบ อยากได้อยู่นะ ตัวนี้ก็น่าจะถักให้เสร็จได้นะ แต่ว่าไหมไม่พอต้องไปซื้อ บางทีไปที่ร้านนะสีไม่มี <laughs> พอเราไปสั่งแต่ละครั้งนะคะ สีไม่มี มีสีแต่เบอร์ไม่ได้ เบอร์16มันเล็กเงี้ยค่ะ เราถักเบอร์20แล้วไปเอาเบอร์16มาถัก แล้วใช้2เส้นนี่มันไม่ได้ บุปผาเห็นใน Lazada เขาขายแพงอยู่นะคะ แพงกว่า อันนี้ของบุปผาเขาขึ้นราคาเดิมทีเนี่ยเขาขายม้วน50บาทเนาะ ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นม้วนละ55บาท ตอนนี้ไม่ว่าอะไรค่ะ เขาปรับราคาขึ้นหมดของ อยู่ที่ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อเนาะ ขึ้นทุกอย่าง ขึ้นราคาทุกอย่าง อันนี้ถักวนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวบุภาจะวนให้อีก2รอบเนาะ อีกรอบถัดๆไปท่านผู้ชมก็น่าจะทำได้ จะดูมันจะเป็นสี่เหลี่ยมได้ไง อาจจะงงเนาะ อันนี้ เรามันจะถักด้วยแบบมันนะคะ มันจะถักเป็นวงกลมไปก่อน ลักษณะมันนะคะ เดี๋ยวพอรอบหน้าค่ะ เราถึงจะไม่แยกทำเป็นมุม มันถึงจะได้ออกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ รอบเนี้ยมันจะยังเป็นวงกลมอยู่ เพราะมันต้องดอกใหญ่พอสมควรนะคะ มันเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันใช้2ดอกนะ แผ่นหน้าเนี่ย 3ดอกกับอีกตรงคอแหลม ถ้ามันดอกเล็กเกินมันจะไม่พอ มันจะไม่พอดีตัวค่ะ เราต้องทำดอกให้มัน ใหญ่พอที่จะทำ จำนวนดอกเอามาต่อกันแล้ว มันได้เสื้อ มันได้พอดี เพราะไม่ไปเพิ่ม ตรงอื่นมันก็ไม่สวยเนาะ ต้องเพิ่มตรงดอกไปเลย อันนี้3โซ่ คือถ้าเข็มเบอร์ 1.25 นะคะ 1.25 mm เนี่ย มันจะเกี่ยวติด ถ้าใคร เป็นคนใจเย็นนะ จะใช้เบอร์ 0.95 ก็ได้นะคะ มันก็จะแน่นนะ แต่ของบุภา ไม่ใจเย็นขนาดนั้น <laughs> ก็เอาเบอร์ 1.25 มันจะใหญ่หน่อย แต่ว่ามันเกี่ยวแล้วไหมมันไม่หลุดค่ะ เวลาเราเกี่ยวอย่างเงี้ย พอเราจะขึ้นรอบอันนี้เกี่ยวมาหน่อยแล้วกัน แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางโซ่นี้นะคะ แล้วรอบนี้เราจะมาทำมุมเนาะ มาทำมุม นะคะ อันนี้ก็3โซ่ บุภาใช้4หลักนะคะ เพราะว่าด้วยไหมมันเส้นเล็กเนาะ อันนี้ใช้4หลัก อันนี้ทำมุมนะคะ 4หลัก แล้วก็3โซ่ แล้วก็4หลักลงในห่วงนะคะ ห่วงเดียวกัน เว้น1โซ่นะคะเว้น1โซ่อันนี้4หลักหมดเลยนะคะ รอบนี้4หลักหมดเลย เว้นแค่โซ่เดียวนะคะ1เว้น1โซ่ ระหว่างกลีบ เว้น1โซ่ คือถ้าเราไม่เว้น1โซ่มันตึงไปค่ะก็เลยต้องเว้น1โซ่ ถ้าเว้น2โซ่ก็จะหย่อนเกินไปก็เลยเว้นแค่โซ่เดียวอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะคะเวลาถักเนาะ อันนี้เรานับมา1 2 3แล้วก็มาทำมุม ตรงนี้ทำมุมค่ะ4หลัก แล้วก็3โซ่ แล้วก็4หลัก แล้วก็ทำวนรอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ค่ะวนรอบไปจนกว่าเราต้องการนะจนกว่าเรา ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน ว่าเราจะเอาใหญ่ขนาดไหนตามตัวเราเลยค่ะ คือเราเอาสองดอกนะมาวัดความกว้าง ว่ากว้างได้ไหม เวลาเราวัดมุมแบบนี้นะคะเวลาเราต่อนะเนี่ยค่ะอีกดอกหนึ่งต่อมุมนี้คือวัดจากซ้ายไปขวาความกว้างของตัวเสื้อ เพราะตรงนี้มันจะเป็นอีกดอกหนึ่ง เวลาวัดนะ สมมติว่าเราเอา20ใช่ไหมคะเอา20นิ้วความกว้างนะดอกเนี้ยจากตรงนี้ไปตรงเนี้ยต้องได้10นิ้ว อย่างนี้เป็นต้น เราก็ถักตรงนี้ค่ะขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความกว้าง ตามตัวเสื้อที่เราต้องการ อันนี้แบบมันไม่มีตายตัวนะคะเพราะว่าของนางแบบเสื้อเนี่ยค่ะเขา ส่วนใหญ่นางแบบใส่ไซส์ S เนาะนางแบบอะแต่ตัวเราเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็ XXL L อะไรอย่างนี้ XL ตัวส่วนใหญ่จะตัวใหญ่ทั้งนั้นนะคะ เพราะถ้าเป็นเสื้อแบบเด็กๆเขาก็จะไปดูของเจ้าอื่นนะคะที่เสื้อเด็กๆเขาจะถักแบบ แป๊บเดียวถักแบบ คือเอวลอยๆเสื้อตัวสั้นๆถักน้อยๆสายเดี่ยวอะไรอย่างนี้ แต่เราผู้ใหญ่เนาะเราผู้ใหญ่ ถักเสื้อนี่มีแขน แขนก็ต้องยาว <laughs> ชายก็ต้องยาว คอก็ต้องไม่กว้างอะไรประมาณนี้อันนี้ ของเรานี่มันเสื้อผู้ใหญ่ คือจะไปใส่แบบวัยรุ่นไม่ได้นะไม่มีอะไรจะโชว์ <laughs> สาวๆนี่เขาก็ โชว์นิดนึง เรานี่หมดเวลาโชว์แล้ว นี่นะคะก็ทำมุม เนี่ยเวลาเรานับ1 2 3แล้วก็ทำมุม อย่าลืมโซ่1โซ่ นะคะถักวนรอบ แล้วรอบต่อไปก็ขึ้นแบบนี้ค่ะขึ้นแบบนี้เหมือนรอบนี้นะ รอบต่อไปเนี่ยจะเอาไปกี่รอบก็ทำอย่างเงี้ยขึ้นไป ขึ้นไปจนได้ความกว้างที่เราต้องการค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ไปถักขอบตัว x 2รอบ ปักบนหลักแต่ละหลักแต่ละหลัก2รอบ พอถักตัว x เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่เอาเข็มร้อยจะถักเป็นโซ่3โซ่เหมือนของบุปผา รอบสุดท้ายก็ใช้3โซ่3โซ่แล้วก็เว้นตัว x 2ช่อง โซ่3โซ่แล้วเวลาเราไปเกี่ยวกันไปต่อกันก็ ถัก1โซ่เอาไปเกี่ยวแล้วก็ถักอีก1โซ่ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะได้แล้ว มีหลายท่านนะคะบอกว่าอยากได้คลิปคือคลิปของบุปผานะคะเวลาสอนไปแล้วอะ คือมันบุปผาไม่ได้ทำเป็น EP 1 EP 2 เนาะ มันก็จะเป็นในคลิปเดียวเพราะบุปผาส่วนใหญ่จะสอนถักลายค่ะจะสอนถักลาย ไม่ได้สอนทำเข้าแขนเข้าคอทำตัวพูดง่ายๆไม่ได้สอนจนครบถ้วน กระบวนความนะ ทีนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะต้องหาวิธีทำแขนวิธีทำคอมันจะคล้ายๆกันค่ะเสื้อถัก เราไปดูจาก YouTube ท่านอื่นก็ได้ค่ะที่เขาสอนไว้คือเราดูครั้งเดียวพอเรามาทำกับตัวเสื้อมันก็จะ พอเราได้แนวทางแล้วค่ะครั้งต่อไปเนี่ยเราจะทำได้เองเลยค่ะว่าทำคอทำแขนนะ มันจะเป็นเองค่ะ เพียงแต่ว่าบางลายเนี่ยมันก็จะแขนตกบ้างมันขึ้นอยู่กับลาย แขนฟิตบ้างแต่อย่าฟิตนะคะ ตรงวงแขนนะเอากว้างหน่อยเราจะได้ใส่สบาย นะคะ ใช้เวลานานอยู่นะ อันนี้บุปผาก็ ไม่ได้ถักเร็วมากนะคะ ถักพอประมาณหนึ่งนะคะ เนี่ยประมาณ ยังไม่ถึงดอก ยังไม่ได้ ครึ่งดอกเลยนะ จะครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> โครเชต์มันจะอย่างนี้แหละค่ะ มันเวลามันอยู่ตรงนี้นะ เวลาเราหมดไปตรงนี้ คือถ้าท่านผู้ชมทำไปเรื่อยๆ ก็จะ คือมันต้องคนชอบจริงๆอะนะคะ รอบต่อไปท่านผู้ชมก็ถักต่อไปนะ ถักต่อไป เวลาจะขึ้นก็พยายาม อันนี้เกี่ยวมันมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวมาเพื่อให้มันมาอยู่ แล้วก็เกี่ยวให้มันมาอยู่ตรงกลางนี้ เวลาเราจะขึ้นรอบใหม่นะคะ เนี่ย เวลาเราจะขึ้นรอบนะ ให้มันมาอยู่ตรงนี้ ตรงมุมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอรอบต่อไปเนี่ย เราก็ทำแบบเนี้ย วนรอบไป จะเอากี่รอบนะ จนว่าเราได้ขนาดที่เราต้องการ ความกว้างของดอกนะคะ ว่าเรา เอาความกว้างตัวเสื้อเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ อันนี้ท่านผู้ชมก็ทำต่อไปเนาะ นอกจากนั้นมันก็ ทำแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ตะกี้ของบุพาใน9รอบนะ จากไอ้นี่ทั้งหมดนะคะ 9รอบ ขึ้นอยู่กับไหมที่ใช้ด้วยนะคะ อันนี้นะ แต่ว่าอันนี้ใช้ไหมซัมเมอร์นะคะ ขนาดดอก อันนี้มันยังไม่ได้รีด ก็จะไม่ ตัวนี้รีดแล้วมันก็จะ เข้ารูปร่างของมันนะ นะคะ เราก็ทำตัวเนี้ย วนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ วนไปเรื่อยๆ พอทำเสร็จเนี่ยค่ะ เราก็ปักตัว X ลงแต่ละอัน ตรงมุมนะคะ ตรงมุมใช้2 ปักตัว X 2 ครั้ง แล้วก็เว้น2โซ่ 2 โซ่นะคะ แล้วก็ปักตัว X 2 ครั้ง ถามว่าทำไม2โซ่ เพราะเราจะทำมุมมันค่ะ มันจะได้แหลม ตรงมุมเนี่ยนะ ตรงตัว X เนี่ยค่ะ มันจะได้แหลมตรงมุมมันอะ พอรอบต่อมาเราก็ปักตัว X ลงตามช่องใช่ไหมคะ แล้วก็เว้น2โซ่ แล้วก็ตัว X เนี่ยค่ะ แล้วก็รอบสุดท้ายเราก็เป็น3โซ่ 3โซ่ พอ3โซ่นะคะ ก็เว้น2ตัว X 2 อัน ทีนี้พอเราไปเกี่ยวกับอีกดอกหนึ่ง เราก็ถัก1โซ่ แล้วก็ไปเกี่ยวกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเล็กๆเนาะ อันนี้คือ ตัวอย่างถักดอกนะ บุผาว่ามันก็สวยดีนะ สวยดี คือเห็นแล้วชอบเลย แล้วสีเหลืองด้วย <laughs> จะไปซื้อไหมตรงชาย เนี่ยค่ะ บุผาเห็นเขาใส่ บางคนก็ใส่ทับเสื้อยืดก็มีนะคะ ใส่ตัวเนี้ย ทับเสื้อยืดอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็จะไม่โป๊อยู่ที่ว่าบางคนนะ เสื้อยืดแขนสั้นอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อยืดแบบพอดีตัว พอดีตัวข้างในอ่ะ แขนสั้นอย่างเงี้ย ใส่ตัวเนี้ยทับอีกทีหนึ่งก็สวย แต่ถ้าใส่ไม่ทับจะสวยกว่า คือใส่แบบเนี้ยจะสวยกว่า ดอกมันก็1ดอก 2ดอก 3 4 5 ด้านหลังอีก 6 7ใช้ทั้งหมด8ดอกค่ะเสื้อตัวนี้นะใช้8ดอก นะคะสวยอันนี้วัยรุ่นใส่นะแต่ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะคะผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ที่ออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ มันแล้วแต่ ว่าใครชอบแบบไหนแต่ตัวนี้สวย สีเดียวๆเนี่ยค่ะไม่ต้องสีสลับสีนะคะบุพาว่ามันสีเหลืองเนี่ยมันสดดีเนาะ ส่วนตัวสายมันเนี่ยค่ะเราก็ถักโซ่ขึ้นไปถักกลับไปกลับมา2รอบ หรือมันมีวิธีถักสายแบบอื่นก็มีค่ะแต่ถักส่วนใหญ่บุพาก็ถักโซ่ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็ถักกลับมาแค่นั้นเองค่ะ2รอบก็ได้ละเพราะสาย เล็กๆนะอันนี้ของนางแบบเขาสายเล็กๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมไว้ก็ลองทำกันดูให้ลูกหลานก็ได้เผื่อลูกหลานเขาอยากใส่ อยากใส่ ตอนนี้นะแต่ว่าจะเปลืองไหมตรงนี้นะตรงนี้ตรงที่ถักเนี่ยค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ